เราพาไปเที่ยวเรามันก็ค่อยเก่งขึ้นปือนะ
มันไม่ได้
เราไม่ต้องไม่ต้องเก่งก็ได้แต่พาไปเที่ยว
นกตัวนี้ไม่ต้องกรีบเลยนกหมู่แบบนี้
อืม
ก็ต้นมีนกเก้งอยู่เยอะอยู่เรียกกันนะ
พาไปนู่นพาไปนี่ไปเที่ยวเลยนะไม่คุณนะ
มันกับ จ้าช่วยเลย
ไม่ค่อยมีเวลา
แต่มีเราอยู่ต้นนี่มีใจเลยมันมุ่งไปอะเราก็ตรงบาลาดีตัวมันก็
มัน
มัน
ซึ่งเปล่าเกรลำบาก
มัน
รถเลยกัน
มัน
ทำเงินมันจะมึงทีทีที่อยู่ที่นู่นมึงทิ้งใบ
อยู่ตึงใช่ไหม
ลูนี่จานี่ก็
เมื่อเหมือนกันตั้งแต่ไป
จานี่จานี่มันจอด
กลับไปจองบัตรก็เลยนะไปจองล็อก
มันที่ไล่ไล่บอกไอ้เที่ยวไอ้ก็เราที่ทำได้ไหมมันที่บอก
อ๋อมี ครับ อ๋อนี่แสดงตึงกันเม็ดเลยกับใจเจ้าเรา
อืม
ครับ
โจ้ยแกอยากคุยอยากแกล้งอยู่อยากร่าง
อืม
โอ้ยเรื่องราวเนาะเออเรื่อง บาโจ้ยเออบาโจ้ย
เกตามเราใช่ไหม ที่เรานี่บางเบ้าอย่างยุ่มไหมอย่าง
ผมว่าก็ทำอยู่ก็บาโจ้ยบางบ้านที่ไหนตาตรงแต่บางทีก็ไปจัดเป็นได้ตรงเดียวบ้านที่ตรงนั้นมั้งเมื่อนี้
ครับ
อันนี้ผมว่าเวลาลงที่รูดมันโดนเล่นจะทำอยู่
มันครับเดี๋ยวได้กำยังไม่หัวนั่นติดวะ
นกอาป้าเดี๋ยวเราเดินไม่ได้
เล่นเนี่ยนั่นเล่นนั่นนั่งวันหน้าเก้ากินกันนะ ก็ไม่เคยเคียงไม่ไปนั่งเคียงไปไหนอยู่แต่นี้แต่โรงที่มาโรงเยอะ
อ๋อ หลวงอันนี้เลย
แน่ดูนี่นั่นเลยนะ เนี่ย
นี่เดี๋ยวจะไปนั่งดูกับเรา แบบเล่น เออปัดแต่งเพลงผมเนี่ยตรงนี้อยู่ดูประตู ตอนนี้ดูประตูมันก็ได้
คือนี่กันได้ไก่เนี่ยก็ว่าไม่ใจ
ไม่เราเลยเรายังรู้อยู่
ครับ
นี่เป็นดูประตูนะ
เดี๋ยวเราไม่เป็นถึงเนาะ
ดูดูตัวนู้นตัวเร่นู้นนกแม่นาน เดี๋ยวเพลงมันเป็นเพลงบ้านนะ นกแม่นานเลย
เดี๋ยวจะมีวันบอกเป็น เราตามขึ้นเลย ไม่ได้
นี่วันนี้อย่าไปม่วมเลยตาคนนะป้อนไปนะ ป้อนโยมันไปเลยใช่แต่อ่านที่มัน มันก็น่าเล่นเหมือนอยู่ไปไปเอามัน
เล่นไปไหน
อืมเดี๋ยวเขาไปเอาล้อเลยนะ ล้อเลยไปล้อ
แต่ตัวนู้นยับติดตัวนู้น แต่จะได้ไปไหน
เออมึงก็ไม่ใช่เองเลย แต่คุณเหมือนที่บอก มันเติมผักว่าไปมันก็ยังดีเลย
มันแบบผมช่วยยังไงคุณ
เออบัวได้ด้วยบัวลีพุทธิบายนี่
ครับ
บัวอดมันเลย
นี่ไม่รีบแต่ตอนเนี้ยตัวนี้ไม่รีบนะ
แต่มันเต็มไม่ได้มันใต้
ครับ
มันดีเลยเราใต้ได้ตัวตัว แต่มัน
อ่าอูเก้าตัวตัวอะไรก็ไปไหน
ถูกข้าวไหม
ครับ
เออเอาผู้เข้าเขากัด
อูเก้าหวยอูเด้งกันละ
ผู้เข้าเนี่ยเดี๋ยวผู้เข้าเขาปล่อยไว้นะวันวันนี้ย่ำเลย
ตัวอูเด้งไง
เดี๋ยวแล้วก็เปียกมันจะมีไหม
เออจ้างให้ตัว
ผู้เข้า ตายเอาได้ไอ้รถก็มันเอามา
ปั่นเกี้ยวปั่นซ้ำ
โอ้โห
ไม่ใช่ ตัวเกมเด้งเยอะอย่างเงี้ย
เอาหนักความมัน
ตัวกี่บาทนะ
หน้ามันเยอะ
จงให้ตัว
เราก็ร่ม
จงให้ตัว
จะได้เลยอยู่
รับเลยจงให้ตัวกันตัด
กูก็
กันตัดจุดนั้น
มันไม่ตันเนี่ยมึงไม่บอกพี่ไหมเอาเม็ดเลยผมไม่ไปวันนึงมึงไม่ได้แล้ว เหลือมจุกไหม
ตัวนัดบาโบ้หัวจะได้มันฟึบฟึบฟึบปนั้นตะวันผมจำไม่นอดเลยไปนอดตอนที่กัดกงกงเน่ากว่า
เบาหวาน เบาหวานแล้วตัวนู้น
ฟึบฟึบฟึบปนั้นเนี่ยไปไหน
ตัวนู้นตัวนู้นน่ะ ปีกำคืนยังเร่งปีเกี้ยวแต่มันก็ไม่ให้แล้วเดี๋ยวปีเกี้ยวพอคน เมื่อกับเขาจองไว้เร็ว
อืม
ซึ่งนกมันบอกเขาว่ามันเอาไว้รองตัวตกลง
อ่า
มันไปแบ่งกับพี่คนตัวแต่มันเอาตัวตัวก็มันตัวนู้นตัวจัดเองมันก็จองไปทุกเป็นละนองเป็นว่ามันยังด้วยมึงกับ เรียนที่ว่ามันก็เป็นตัวตัวใจอยู่ ที่บ้าน มันยกโรงมาที่พันไม่รู้ที่นกอาห้าตัวหกตัวไม่รู้ ช่วงไอ้พวกปีแกเลือกเรือนคือมันอยู่ในนั่นก็เขาเลวคือเขาต้องคงแบ่งเขาแต่มันแบ่งไว้ตรงตัวบอกพี่ไปข้อแบ่งพี่เอาไปต้องเกิดมาตรงตรง
ครับครับครับ โหลังเลย
เออได้ได้
เดี๋ยวโหลังมาครับ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวตอนนี้ตัวที่บ้านนั้นขึ้นนะเดี๋ยววันยกหวังใจมากเลยขึ้นปี ไปตึ้ง โอ้แต่ก็ร่มมันนะก็ร่ม ไอ้โอ้นะเดี๋ยวโอ้ก็นี่ตัวเมียเดี๋ยวเอาไปตัวนี้จบ
ครับ ตึงอ่ะตึงนี่ยามูอูข้าวมีเร็วมากแต่ลุงเนี่ยเพื่อฮะ
มีแล้วเลย มีแล้วตอนนี้ยาบุก้า
มันปล้ำอ่ะ
เออเดี๋ยวว่างที่บ้าน
มัน มันยายกับตาเต็มปล้ำผมมาไม่เอาไม่
อืมยาไม่อยู่
จ้า ตรงเป้าตรงดูเลยอย่างดีเอาใจเลยไม่น่าไม่ได้ดูตกตกตัว
ไม่จะที่ได้ช่วยช่วยตัวผู้ ตัวตัวใหญ่ตัวช่วยอันก็มันมันคือปั๊มแข้งมัน
ครับ
ไม่จะได้ไม่ใช่ได้กันไม่ใช่ได้
ไม่กล้าหูไม่จับเลยครับ
โอ้มึงว่าบ้ากันเนาะ
เรียนใช่ไหม
จริงนกอยู่นั่นเนี่ยมันไปสำคัญตรงนั้นเนี่ย
ดึงกับเปลี่ยนปู
เออเป็นผู้ตัวควักตัวค่อยตัวนั้น ผมข้างอยู่เป็นปีนะ ข้างอยู่มัน โอ้มันโอ้มาอยู่ก็เลย
ตัวเมียโรงครับไม่หมูไปไหนตัวเมียกับโรงมัน
อืมเนี่ยเยอะอยู่
มันตัวเมียจะได้เลยโรง
อืมมึงคิดเที่ยวคิด
มัน เยว่าไปไหนตัวคุณ
บอกคนนี้ก็จะได้เลย
มัน
เดี๋ยววันนี้ บ้าน
กลุ่มมากหัวตรงก็ได้ พวกมาลามเด้งเตียนี่ ตกมาลามเด้งให้กินนะครับแบบนี้
มัน จะได้นะ
ไม่ค่อยคาดนกบกโปร
ว่านกก้อยนกควัก ใส่แต่อ่านกับไปกล้วยไปเลย
มัน
ใส่น้ำ กับเป็นควักกล้วยนะ เดี๋ยวกันถ้าควักแล้วไม่หนี ถ้าโอ้เดี๋ยวมันแน่ไว้อยู่ ที่ไม่ได้เพื่อ มึงคน
เบ่งไงพวกไงได้
มึงคนตัวมึงคนตัว
ตัวกี่ใบตาตาก็ทุ่มมาตรงมาเป็นหนังโคตับแบบลำ
เออเดี๋ยวลองดูได้
มัน มันได้กับตาเต็มลำปุ่มมาไม่อ๋อไม่
มันยากไม่อยู่
จ้า ตรงเป้าตรงดูเลยอย่างดีเอาใจเลยไม่น่าไม่ได้ดูตกตกตัว
ไม่จะที่ได้ช่วยช่วยตัวผู้ ตัวตัวใหญ่ตัวช่วยอันก็มันนู่นคือต่ำเข้มนู่น
ครับ
ไม่จะได้ไม่จะได้กันไม่จะได้
ไม่กล้าหูไปจับเออครับ
โอ้ มึงบ้าตอนนู้น
เรียนใช่ไหม
จริงนกอยู่นั่นแหละมันไปสำคัญตรงนั้นแหละ
ดึงกับเปลี่ยนปู
เออเป็นผู้ตัวควักตัวค่อยตัวนั้น ผมข้างอยู่เป็นปีนะ ข้างอยู่มัน โอ้มันโอ้มาอยู่ก็เลย
ตัวเมียโรงครับไม่หมูไปไหนตัวเมียกับโรงมัน
อืมเนี่ยเลย
มันตัวเมียจะได้เลยโรง
อืมไม่มีทิศเสียทิศ
มัน เยว่าไปไหนตัวคุณ
คนนี้ก็จะได้เลย
มัน
เดี๋ยววันนี้ บ้าน
กลุ่มมากหัวตรงก็ได้ พวกมาลามเด้งเตียนี่ ตกมาลามเด้งให้กินนะครับแบบนี้
มัน จะได้นะ
ไม่ค่อยคาดนกบกโปร